เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆ พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับทำเลดีเลย ติดถนนคอนกรีตนะครับไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมครับหน้าแปลงนี่เลยครับเสาไฟต้นใหญ่ บรรยากาศดีครับรอบๆโปร่งโล่งสบายต้นไม้เยอะมีความเป็นธรรมชาติครับกับราคาเพียงโฉนดครุฑแดงนะครับถูกต้องปลอดภัยหายห่วงครับ เจ็ดแสน บาทครับเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ตารางวา ใกล้เมืองเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้เมืองใกล้ตลาดนะครับเข้าจากถนนลาดยางไปแค่ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ตัวที่ดินห่างโรงเรียน ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับแปลงนี้สวยๆคุ้มๆครับ อยู่อาศัยได้จริงใกล้เมืองใกล้แหล่งความเจริญครับไม่เปี่ยวไม่ป่าครับ แหล่งอำนวยความสะดวกครบพิกัดอยู่ดงมูลเหล็กนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับแปลงนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีไม้ท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวันครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้หน่อยครับตัวบ้านก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทาสี แต่โครงสร้างไม่มีแตกไม่มีร้าว สวยสมบูรณ์ครบคุ้มครับทาสีหน่อยสวยเลยแปลงนี้ครับ นี่ครับห่างจากอนามัย หนึ่งจุดสาม กิโลครับห่างเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ สามจุดห้า กิโล ห่างห้างสรรพสินค้าท็อปแลนด์เพชรบูรณ์ สามจุดเก้า กิโลเท่านั้นเองห่างตลาดสด สี่จุดห้า กิโลห่างโรงพยาบาล ห้าจุดห้า นะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในแหล่งความเจริญนะครับใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกเพียบครับไม่ต้องเดินทางกันไกลจะไปตลาดไปร้านค้าไปห้างไปโรงพยาบาลก็ไปกันใกล้ๆครับ ภายในตัวบ้านยังโอเคนะครับ สวยสะอาดครับเข้าอยู่ได้เลย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับติดต่อโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลางสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ